อ่าน้องวินท่านชายบอกอยากลองขับ น้องวินสอนดิ เดี๋ยวเราดูท่านชาย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง P I M Pim นะคะ วันนี้ก็พิมก็จะขับสาเล้งไปรับท่านชายในในป่านะคะ เพราะว่าพี่เพชรบอกว่าอ่าเมื่อเช้าเนี่ยท่านชายเขาบอกว่าเขาขอกลับเขาไปป่าแป๊บหนึ่งนะคะ เขามีธุระเขาจะบอกเขาบอกเขากลับไปเขาลืมของสำคัญไว้เขาก็เลยกลับไปเอานะคะ พอทีนี้เขาก็บอกเออตอนช่วงเย็นๆอย่างเงี้ยสี่โมงห้าโมงให้ไปรับเขานะคะ พอทีนี้พิมพ์ก็เลยจะไปรับท่านชายนะคะ ตอนนี้ก็เวลาจะห้าโมงแล้วนะคะ พิมพ์ก็จะไปรับก็ซาเล้งค่ะ แล้วก็จะเดินทางไปรับท่านชายนะคะ เพราะท่านชายเขาก็อ่าเขาก็จะมารอครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะไปรับเขานะคะ เดี๋ยวยังไงก็ฝากพี่ๆให้กำลังใจน้องพิมพ์นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปรับท่านชายกันเลยนะคะ เพราะว่าพี่เพชรเขาบอกให้น้องพิมพ์ไปรับนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ให้น้องวินขับสัตว์เลี้ยงไปให้แล้วนะคะ ก็ไปกับน้องใหม่ด้วยนะคะ เราไปทั้งหมดสามคนนะคะ เราไปรับท่านท่านชาย ไม่แน่อีกไม่นานอาจจะมีท่านพี่ขับสัตว์เลี้ยงก็ได้ เนี่ยค่ะเราก็เดินตามน้องใหม่กับน้องวินนะคะ วันนี้น้องวินก็อาสาขับซาเล้งนะคะ น้องใหม่ก็มาเป็นเพื่อนเรานะคะ
พี่พิมพ์ผมขอทำธุระส่วนตัวแป๊บนึง
ได้แล้ว หาน้องใหม่
เนี่ย
ตอนนี้เราก็เดินทางมา ได้ครึ่งทางแล้วนะคะใกล้ถึงแล้วใช่ป่ะน้องใหม่น้องวิน
ได้แล้ว
ถึงเนี่ยถึงถึงแล้วใช่ป่ะ
ได้ละ
โอ้ยไม่ เหนื่อยใจเลย
อ๋อ นี่ไงตรงเนี้ยที่พี่เพชรกับพี่แฟรงค์เจอ เจอกันครั้งแรกใช่ป่ะน้องวิน
ใช่พี่อืมใช่
นี่นี่นี่ที่พี่แฟรงค์กับพี่เพชรเจอกันครั้งแรก ให้ดู เดี๋ยวน้ำ ไปเราไปต่อกันเลย
ถึงละ
ถึงเลยใช่ไหมน้องใหม่น้องน้องวิน
ใช่ครับผมใช่ใช่พี่
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะรอ ท่านชายแป๊บหนึ่ง น้องใหม่น้องวินลองลองตะโกนเรียกได้ป่ะ ตะโกนเรียกท่านชายได้ป่ะ
เล่นเล่นเล่นอะไร ฮะ
ตะโกนเรียกได้ป่ะน้องใหม่น้องวิน
ท่านชายครับ
ท่านชาย
ท่านชายครับ
ท่านชายท่านชาย
ท่านชายครับ ท่านหญิงเพชรให้มารับครับ
ท่านชายครับผม
ท่านชายครับ
วันนี้ผมมารับท่านชายนะครับผม
อุ้ย
ท่านชายท่านหญิงเพชรให้มารับครับ
ท่านชายค่ะพี่เพชรมารับค่ะ
ท่านชายครับ
ท่านชายครับ
มีไม่ไม่เจอใครนะ
เดี๋ยวเรารอแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยว ไปเดี๋ยวเรานั่งรอแป๊บนึงน้องใหม่น้องวินเรานั่งรอแป๊บนึงนะ
ใช่
ท่านชายท่านชายค่ะ
ท่านชายครับ
พวกเจ้าจะได้ข้ามารักกันหรือเนี่ย
ใช่ค่ะท่านชายโอ้นู่นท่านชายมาแล้วน้องวิน
โอ้มาแว่กันยังไง
ท่านชายมาแล้ว
ยังดัง
ไปน้องวิน
มามา
ไปน้องใหม่ไป
ท่านชายครับ
ว่าอย่างไร
ท่านชายครับ
ว่าอย่างไร
มารับแล้วครับท่านยินเพชรให้มารับแล้วครับ
ข้าทราบแล้ว เจ้าไม่ต้องมาบอกย้ำหรอก
ได้ ท่านชายวันนี้เดี๋ยวน้องวินพาขึ้นสัตว์เลี้ยงพาซิ่ง
โอเคครับ
งั้นเลย
ใช่อ่ะท่านชายเคยขึ้นสัตว์เลี้ยงไหมคะ
ข้าไม่เคยขึ้นหรอก
นี่ไง วันนี้ผู้หนุ่มมารับด้วยสัตว์เลี้ยงเลย ท่านชายอาจจะ อยากลองขี่สัตว์เลี้ยงก็ได้ ไป ท่านชายตามน้องวินเลยเดี๋ยวหนูเดินกับน้องใหม่ฝั่งนี้
จะเดินไปก่อนเลย
ได้ไป น้องใหม่ดูท่านชายด้วยนะน้องใหม่
โอเคพี่
ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับบ้านกันนะคะเดี๋ยวเราจะดูว่าท่านชายขึ้นสัตว์เลี้ยงครั้งแรกเป็นยังไง เพื่อเพื่อท่านชายอาจจะอยากลองขับก็ได้ใช่ไหมน้องวิน
ใช่อาจจะติดใจนะ แต่ผมไม่กล้าให้ทำตาม
ไปเดี๋ยวเราเดินทาง กลับกันเลย
ต้องสอนก่อนนะว่าทำได้ไหม
ตอนนี้เราออกมาก็ ใกล้ถึงแล้วนะคะ นะคะน้องวินเราก็ รอบนถนน นู่นแล้วนะคะ เราออกมา ก็ถึงถนนแล้ว
นี่งั้นเลย นี่ใช่สายเล่นเจ้าว่าหรือไม่
ใช่ค่ะนี่ นี่นี่ ท่านชาย เหมือนมอไซค์แต่แค่มันมีสามล้อ
ข้าอยากลองขับดู
ท่านชายอยากลองขับดู
ว่ามันยากหรือไม่
น้องวินท่านชายบอกท่านชายอยากลองขับ น้องวินสอนหน่อย
เอาจริงๆเลยพี่
อืมลองท่าน
พี่คิดว่าจะขับจะปลอดภัยไหม
ลองสอนท่านชายสักนิดหนึ่ง ท่านชายอยากลอง
อืมนี่ครับตุ๊กไทย
อ่าน้องวินท่านชายบอกอยากลองขับ
ข้าอยากลอง
น้องวินสอนดิ เดี๋ยวเราดูท่านชาย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทุกคน ท่านชายอยากลองขับสัตว์เลี้ยง นี่นี่นี่ ดูท่านชายเหรอ สนุกไหมคะท่านชาย
บ้านของเจ้า
ไปเดี๋ยวพิมพ์ขอตัวกลับก่อนนะคะ
เอา
ไป
จะพา
ไป
ก็คลิปนี้นะคะถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพิมพ์นะคะยังไงคลิปนี้ก็น้องพิมพ์ก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะเราจะพา ท่านชายกลับบ้านนะคะก็สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ